วันจันทร์ฉันคอยอยู่อังคารก็คอยดูดูดูว่าเธอเป็นไง พุธเธอก็ไม่มาเช้าสายก็ไม่มีพฤหัสว่างเปล่าศุกร์หรือเสาร์หรือว่าอาทิตย์ ไม่มีวันไหนไม่คิดถึง ไม่มีวันไหนที่เธอจะย้อนมาสู่วันเก่าๆของเรา วันที่ฉันเจอเธอวันที่ได้ใกล้
ครับสำหรับพี่ปุ๊กนะครับก็ผมกับพี่ปุ๊กก็รู้จักกันมาถ้า นับระยะเวลาก็ประมาณ 8 ปีนะครับ ก็ ถามว่าสนิทกันไหมก็ถือว่าสนิทกันกับพี่ปุ๊กนะครับ ก็เหมือนพี่สาวคนหนึ่งครับ ก็ไปทานข้าวด้วยกันค่อนข้างที่จะบ่อยอยู่ ไม่ว่าจะเป็นพี่ปุ๊กหรือว่าพี่สมชายครับ คุยงานกันก็คุยกันบ่อยอยู่ เถียงกันก็เถียงกันบ่อยอยู่ครับโดยตามสไตล์ พี่ปุ๊กก็จะรู้ว่าน้องชายคนนี้เป็นยังไง ผมก็จะรู้ว่าพี่สาวคนนี้เป็นยังไง เราก็เถียงกันบ่อย แต่ท้ายสุดเราก็ไม่โกรธกันครับ เถียงเสร็จแล้วก็จบกันไปเป็นเรื่องๆกันครับ ก็ น่าจะถือว่ามาถึง ช่วงปลายของพี่ปุ๊กนะปลายในที่นี้ก็คือ เข้าสู่เส้นชัยนะครับนะ สำเร็จ ในเรื่องของหน้าที่การงาน ก็ พี่ปุ๊กน่าจะรับราชการมาระยะเวลาพอสมควรน่าจะ 30 กว่าปีหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ ก็ท้ายสุดวันนี้ก็ ถึงเวลาที่พี่ปุ๊กก็จะ ได้ไปท่องเที่ยวตามที่พี่ปุ๊กอยากไปเที่ยวทุกปีก็เห็นพี่ปุ๊กไปเที่ยวยุโรปอยู่แล้วคราวนี้ก็ได้เที่ยวได้แบบเต็มที่เลยครับ แล้วก็ท้ายสุดก็ขอให้พี่ปุ๊ก มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็ ทำอะไรก็เฮงๆตลอดนะครับ เพราะว่าชีวิตหลังเกษียณเนี่ยเรายังไม่แก่กันเลยก็คงมีเรื่องอะไรที่จะต้องทำมากมายก่ายกอง แล้วก็มีโอกาสเราก็ทานข้าวกันแบบนี้ เพราะว่าบ้านพี่ปุ๊กก็ไม่ได้อยู่ไกลกันจากมหาวิทยาลัยครับ ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงครับ แล้วก็มีความสุขแล้วก็ สมหวังทุกอย่างในชีวิตครับขอบคุณครับ
ก็รู้จักกับพี่ปุ๊กมาก็นานแล้วพอสมควรเนาะเป็น10กว่าปีตั้งแต่เริ่มเข้ามาทำงานใหม่ๆก็จะได้พี่ปุ๊กเนี่ยค่ะที่คอยช่วยดูแลกันทั้งเรื่องงานแล้วก็เรื่องส่วนตัว พอยิ่งเรามาอยู่ชั้น4ด้วยกันที่สวชเนี่ยเราจะอยู่ห้องตรงข้ามกันเราก็จะมีอะไรก็จะปรึกษาหารือกันนะคะทั้งในเรื่องส่วนตัวแล้วก็เรื่องงาน พี่ปุ๊กจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะ มีเขาเรียกมีพลังในการทำงานค่อนข้างเยอะ แล้วก็ทำงานด้วยความจริงจัง แล้วก็จะทำอะไรจะนึกถึงน้องๆเสมอ แล้วก็นึกถึงสำนักเสมอ ไม่ว่าจะเป็นการประชุมของสวช พี่ปุ๊กก็จะมีคำแนะนำหรือว่าข้อสังเกตดีๆ ให้กับพวกเรานะคะ ว่าเวลาเราจะทำอะไรเนี่ยเราจะต้องนึกถึงสำนักด้วยอยู่เสมอ อันนี้จะเป็นสิ่งที่ทำให้พวกเราเนี่ยได้เขาเรียกได้ระลึกแล้วก็ได้คำแนะนำที่ดีจากพี่ปุ๊กนะคะ โดยปกติแล้วพี่ปุ๊กจะเป็นคนทำงานเนี่ยค่อนข้างจะจริงจังแล้วก็ซีเรียส อันนี้อยากจะฝากพี่ไว้สักนิดนึงเนาะว่าการจริงจังและซีเรียสของพี่บางครั้งเนี่ยมันอาจจะทำให้พี่เครียดแล้วส่งผลกระทบกับสุขภาพก็ได้ ช่วงหลังๆเนี่ยพี่ปุ๊กจะเห็นได้ว่าไปหาหมอบ่อย แล้วก็เริ่มมีเขาเรียกอะไรอย่างเริ่มมีแรงถดถอยในการทำงานเริ่มน้อยลงเนี่ยก็อยากจะฝากพี่ไว้ว่า พยายามอย่าเครียดเยอะเนาะน้องๆทุกคนก็เป็นห่วงสุขภาพของพี่นะคะ แล้วก็อยากให้พี่เนี่ย ปล่อยวางในบางสิ่งที่เราอาจจะคิดว่ามันเครียดไปสำหรับเราเราก็ปล่อยวางก็ได้ อยากให้พี่ปุ๊กมีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็มีกำลังในการทำงาน อย่างน้อยแล้วก็หลังเกษียณไปพี่ก็สามารถจะได้มีแรงในการไปเที่ยวกับพี่สมตลอดไปนะคะ
สวัสดีครับพี่ปุ๊ก วันนี้ ผมมาพูดความรู้สึกนะครับ โดยมีทั้งเสียใจ และดีใจ อย่างแรกที่ผมเสียใจก็คือ ต่อไปนี้ เราจะไม่ได้ทำงานร่วมกันในทุกวัน นะครับ ก็คือพี่จะต้องเกษียณไปนะแต่สิ่งที่ผมดีใจก็คือ พี่ได้พักผ่อน นะครับ ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักตัวเองชอบนะครับ ไม่ต้องตื่นมาทำงานแล้วนะครับ ตลอดเวลา ที่เราได้ทำงานร่วมกันนะครับ พี่เป็นทั้งพี่ เป็นเปรียบเสมือนทั้งแม่ เป็นทั้งครู เป็นทั้งเพื่อนร่วมงาน เป็นทั้งพี่ที่คอยสอนงานให้คำแนะนำ น้องคนนี้นะครับ ให้ทำงาน อยู่ในมสทอย่างมีความสุข พี่ใจดีใจเย็น คอยให้คำแนะนำและดูแลผมอยู่เสมอมา พี่ทำงานเก่งนะครับ คอยเป็นพี่เลี้ยงผม ทุกคำแนะนำ คำปลอบใจ จะอยู่ในใจผมเสมอนะครับ ผมขออวยพรให้พี่สุขภาพแข็งแรง ใช้ชีวิตในวัยหลังเกษียณอย่างมีความสุข ถ้าว่าง แวะมาเยี่ยมพวกเราบ้างนะครับ ขอบคุณครับพี่ปุ๊ก
ก็ถือเป็นโอกาสที่ดีนะคะ ที่ได้มาแสดงความขอบคุณ แล้วก็เป็นโอกาสที่ได้แสดงความยินดีในการที่พี่ปุ๊กเนี่ยได้ถึงวาระที่เกษียณอายุราชการนะคะ ภาพจำสิ่งแรกที่เก๋จำได้ก็คือในเรื่องของบทบาทของความเป็นนักวิชาการค่ะ เราอยู่สวทด้วยกันมา จนกระทั่งพี่ปุ๊กเนี่ยเป็นอาจารย์ครองตำแหน่งรองศาสตราจารย์นะคะ ประจำสำนักเทคโนโลยีการศึกษา ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของความมุ่งมั่น ภาคเพียรในการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอจนประสบความสำเร็จจนถึงวันนี้ สิ่งหนึ่งที่อยากจะพูดถึงก็คือความที่พี่ปุ๊กเนี่ยมีภารกิจของการเป็นข้าของแผ่นดิน พี่ปุ๊กเนี่ยเป็นข้าของแผ่นดินถึง2แผ่นดินนะคะ ทั้งรัชกาลที่9รัชกาลที่10ก็ได้บรรลุถึงปลายทางของการรับราชการที่ทำมาอย่างยาวนาน แม้ว่า จะดูรวดเร็วนะคะในชีวิตของคนคนหนึ่งนะคะแต่ก็เชื่อว่าพี่ปุ๊กจะภูมิใจในการที่ได้ทำประโยชน์ไปให้กับสำนัก แล้วก็มีผลงานที่สร้างสรรค์มากมายให้กับมหาวิทยาลัยนะคะ คนเรานะคะดำเนินชีวิตผ่านมา 20,000 กว่าวันเนี่ย ไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้เลยว่าจะต้องเจอทั้งเรื่องที่สุขแล้วก็ทุกข์นะคะ มันคละเคล้ากันไป เพราะว่ามันเป็นธรรมดาของมนุษย์นะคะจะอีกกี่พันกี่หมื่นวันเนี่ยก็นับจากนี้ไปเนี่ยก็ขอให้เป็นการเดินทางครั้งใหม่ ที่ได้พบเจอกับช่วงเวลาแห่งความสุข ช่วงเวลาแห่งความสบายกายสบายใจนะคะแล้วก็ที่สำคัญขอให้สุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยนะคะ สุดท้ายเนี้ยต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณพี่ปุ๊กมากๆนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยห่วงใยใส่ใจแล้วก็ให้คำแนะนำ เกี่ยวกับการทำงานเกี่ยวกับการดำเนินชีวิต มากมายทีเดียว ขอให้พี่ปุ๊กมีความสุขมากๆ มีโอกาสก็มาเยี่ยมเยียนแล้วก็ทักทายกันบ้างนะคะ ด้วยความเคารพค่ะ
ก็ในโอกาสที่พี่ปุ๊กเกษียณอายุราชการนะคะสำหรับส่วนตัวแล้วพวกเรานะคะ ก็ต้องขอขอบคุณพี่ปุ๊กนะคะ ที่ให้คำแนะนำที่ดีกับพวกเรา แล้วก็แชร์ประสบการณ์ที่ดีในการทำงานให้พวกเรานะคะ ขอบคุณมาณที่นี้นะคะ
ในโอกาสนี้นะคะก็ขอให้พี่ปุ๊กนะคะเกษียณอย่างมีความสุขเนาะแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะคะ
เป็นช่วงเวลาดีๆนะคะ ที่พี่ปุ๊กจะได้ไปทำกิจกรรมนะคะ หรือว่าไปท่องเที่ยวนะคะ ยังสถานที่ต่างๆนะคะ ก็ขอให้พี่ปุ๊กนะคะ ใช้เวลานี้อย่างมีความสุขค่ะ พวกเรา3คนนะคะ ขอให้พี่ปุ๊กมีความสุขมากๆค่ะ
มีความสุขมากนะคะ
สวัสดีนะครับพี่ปุ๊กแล้วก็ท่านอาจารย์ทุกท่านนะครับที่ได้มีโอกาสชมคลิปวิดีโอนี้นะครับสำหรับผมเนี่ยคือจริงๆมีความประทับใจนะครับกับทางท่านอาจารย์เนาะท่านอาจารย์ปุ๊กเยอะมากเลยนะครับเพราะผมรู้สึกว่าตั้งแต่ day one เนาะที่ผมเข้ามาทำงานที่มสธนะครับก็ได้มีโอกาสร่วมงานกับพี่ปุ๊กนะครับขออนุญาตเรียกพี่ปุ๊กแล้วกันนะครับพี่ปุ๊กเนี่ยก็ให้ความเอ็นดูนะครับแล้วก็ช่วยแนะนำผมเนี่ยตลอดระยะเวลาที่ทำงานที่นี่เลยนะครับแล้วก็ผมรู้สึกว่าทุกครั้งเนี่ยที่ทำงานร่วมกับพี่ปุ๊กเนี่ยนอกจากเรื่องของการที่เรารู้สึกความเอื้ออาทรที่พี่ปุ๊กมีให้นะครับอีกจุดหนึ่งก็คือว่าทุกครั้งผมรู้สึกว่าผมได้รับการพัฒนาตนเองนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับพี่ปุ๊กก็จะมีคำแนะนำดีๆนะครับมาช่วยให้เราเนี่ยพัฒนาสามารถที่จะผลิตสื่อนะครับหรือเป็นวิทยากรใน e-learning เนี่ยให้ดีขึ้นในทุกๆครั้งนะครับได้รับทั้งกำลังใจได้รับทั้งคำแนะนำแล้วก็รู้สึกอบอุ่นทุกครั้งนะครับที่ได้ร่วมงานกับพี่ปุ๊กนะครับฉะนั้นเนี่ยในโอกาสนี้นะครับก็เลยอยากจะขอขอบพระคุณนะครับแล้วก็อยากขออวยพรนะครับให้พี่ปุ๊กนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับมีความสุขแล้วก็อย่าลืมน้องๆนะครับกลับมาเยี่ยมเยือนน้องๆที่มสธ.บ้างนะครับยังไงก็คิดถึงพี่ปุ๊กตลอดนะครับแล้วก็จะเป็นกำลังใจให้พี่ปุ๊กเนี่ยในทุกๆเรื่องเลยนะครับอยากให้พี่ปุ๊กเนี่ยมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ขอแสดงความยินดีกับพี่ปุ๊กด้วยนะครับที่ได้
เกษียณอายุในปีนี้นะครับ ก็ ตั้งแต่มาทำงานครั้งแรกวันแรกนะครับ ก็ได้รับคำแนะนำจากพี่ปุ๊กนะครับทั้งเรื่องการทำงานแล้วก็เรื่องการใช้ชีวิตด้วยนะครับ มีเรื่องเม้าท์มอยกันเยอะมาก <laughs> หลังจากนี้ไปพี่ปุ๊กก็ได้พักผ่อนนะครับ ก็อยากจะให้พี่ปุ๊ก มีร่างกายสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ แล้วก็หายป่วยไวๆมีสุขภาพร่างกายจิตใจที่สมบูรณ์แข็งแรงนะครับ แล้วก็ เกษียณพร้อมกับพี่สมชายนะครับ <laughs> ก็ ขอให้พี่ๆมีความสุขนะครับในการ ได้เกษียณออกไปได้คาดหวังหรือว่าอยากจะทำอะไรที่เป็นอิสระแล้ว ก็ขอให้พี่มีความสุขมากๆกับสิ่งที่จะทำต่อไปนะครับ ก็ขอให้พี่ทุกทั้งสองท่านโชคดีแล้วกันนะครับ ขอบคุณนะครับ
สวัสดีค่ะพี่ปุ๊ก ค่ะ ก็นึกถึงวันแรกๆนะคะที่เข้ามาทำงานแล้วได้รู้จักกับพี่ปุ๊กแล้วก็ได้รับความเอ็นดูจากพี่ปุ๊กนะคะยังจำวันที่พี่พาไปเลี้ยงกาแฟได้เลยแล้วก็แนะนำในเรื่องของการทำงานนะคะแล้วก็ให้คำสั่งสอนคำชี้แนะในเรื่องของ การทำงานที่นี่การวางตัวในที่นี่ต่างๆนะคะ ตอนนี้ก็ จะได้เวลาในการพักผ่อนของพี่ปุ๊กแล้วนะคะในงานเกษียณอายุราชการนะคะหลังจากนี้เนี่ยหนึ่งก็ขออวยพรนะคะขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ โปรดดลบันดาลให้พี่ปุ๊กนั้นมีสุขภาพแข็งแรงมีความสุขได้ไปท่องเที่ยวได้ไปพักผ่อนนะคะก็แอบอิจฉานิดๆนะคะก็อยากจะบอกว่ารักแล้วก็ขอบคุณพี่มากๆนะคะ
ยินดีกับพี่ปุ๊กด้วยนะคะ ถึงเส้นชัยแล้วเนาะก็ไปพักผ่อนนะคะ แล้วก็ท่องเที่ยวตามที่พี่ปุ๊กต้องการเนาะพี่ปุ๊กพี่สมชายก็เป็นคู่ที่ น่าอิจฉาคู่หนึ่งนะคะ อยู่ด้วยกันมาตลอดเวลาตั้งแต่ตอนเข้ามาก็ได้พบพี่สมชายแล้วก็พี่ปุ๊กด้วยนะคะ ก็ยินดีกับพี่ปุ๊กแล้วก็พี่สมชายด้วยนะคะ แล้วก็ มีความรู้สึกว่าวันแรกที่เราได้เจอกัน ก็ พี่ปุ๊กก็มีส่วนที่จะช่วยในการสอนงานด้วยนะคะ ซึ่งก็จะมีพี่ๆ หลายคนนะคะ หนึ่งในนั้นก็คือพี่ปุ๊กเราได้คุยกันนะคะ แล้วก็ได้ ทำงานร่วมกันในบางส่วนด้วย ก็ต้องขอบคุณพี่ปุ๊กนะคะที่เป็นที่ปรึกษาที่ดีมาโดยตลอดค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่ปุ๊กก็ผม ก็ต้องขอขอบคุณพี่ปุ๊กนะครับตั้งแต่วันแรกที่ผมเข้ามาทำงานที่นี่นะครับก็จำได้ว่าพี่ปุ๊กนะครับก็เป็นคนหนึ่งที่นะครับให้คำแนะนำต่างๆนะครับทั้งเกี่ยวกับเรื่องการ ทำงานนะครับการใช้ชีวิต การทำงานอยู่ในมหาวิทยาลัยแห่งนี้นะครับแล้วก็ การแชร์แบ่งปันประสบการณ์ต่างๆนะครับผม ก็ในโอกาสที่พี่ปุ๊กนะครับจะ เกษียณอายุราชการนะครับผมในปีนี้นะครับผมก็ขออนุญาตอวยพรนะครับให้พี่ปุ๊กเกษียณอย่างสำราญนะครับผมมีสุขภาพกายสุขภาพใจที่แข็งแรงนะครับผมแล้วก็มีสุขภาพจิตที่เบิกบานนะครับผมขอบคุณพี่ปุ๊กมากครับ
เนื่องในโอกาสที่พี่เกษียณอายุราชการนะครับ ก็ขอให้พี่มีความสุขมากๆ แล้วก็กลับมาหาน้องๆบ้างนะครับ
สวัสดีครับพี่ปุ๊กก็ดีใจด้วยนะครับที่พี่เดินทางสำเร็จในอาชีพราชการมานะครับ ก็นับว่าเป็นความ ภาคภูมิใจนะครับวันนี้ผมก็อยากจะมากล่าวคำขอบคุณนะครับ ที่ทั้งหมดทั้งปวงที่พี่อุตส่าห์ทำ ช่วยทำให้สวช และก็สำนักเทคโนโลยีของมสธเราเนี่ยนะครับ มีความเจริญรุ่งเรืองนะครับ ก็ก่อนอื่น ในเรื่องส่วนตัวนะครับ ก็คือขอบพระคุณพี่มากเลยนะครับ ที่พี่คอยเป็นพี่เลี้ยงนะครับ ให้แก่น้องๆตอนที่ผมเข้ามาใหม่เมื่อประมาณ 6-7 ปีที่แล้วก็พี่ก็คอยแนะนำแล้วก็ช่วยเหลือต่างๆด้วยดีมาตลอดนะครับ ตอนนี้ยังไงก็ตามนะครับ ถึงพี่จะเกษียณไปแล้วนะครับ แต่ก็ยังมีเรามีไลน์หากันมีสื่อสังคมนะครับ ก็สามารถติดต่อผมมาได้ตลอดเวลานะครับ มีเรื่องอะไรเราก็ยังเป็นอาจารย์พี่น้องสำนักเดียวกันอยู่นะครับ ก็ขอให้พี่ สุดท้ายนี้แล้วพี่ก็รวยอยู่แล้วนะครับ ก็คงไม่ขอให้รวยยิ่งกว่าเดิม ขอให้พี่สุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็ถ้ามีอะไรก็ทักทายไลน์มาหาผมได้ตลอดนะครับ ขอบพระคุณครับ
การที่นิวมาพูดความรู้สึกในวันนี้นะคะ มันเหมือนว่า เป็นช่วงเวลา ที่ภารกิจของพี่ปุ๊กนะคะ ในการทำงานตลอดชีวิต ได้จบลงอย่างสวยงาม ด้วยความทุ่มเท แรงกายและแรงใจนะคะ เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับน้องๆ นิวอยากจะขอบคุณค่ะ ที่พี่ปุ๊กเป็น ตัวอย่างนะคะ ที่ทำงานที่มีคุณภาพ เป็นแรงใจ ที่ให้กำลังใจ น้องคนนี้ ใน ยามที่นิวท้อแท้ค่ะ หลังจากนี้บทชีวิต ใหม่ของพี่ปุ๊ก นิวขอให้พี่ปุ๊กมีความสุขนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็กลับมา หาน้องๆบ้างนะคะ รักและเคารพพี่ปุ๊กเสมอค่ะ
สวัสดีค่ะจูนนะคะ วันนี้ก็มีความในใจเล็กๆน้อยๆเนาะจะมามอบให้กับอาจารย์ปุ๊กอภิญญาของเรานะคะ ในฐานะที่อาจารย์ได้มีเขาเรียกว่าเกษียณอายุราชการในรอบปีนี้เนาะก็อันดับแรกเลยเนาะก็อยากจะขอขอบคุณท่านอาจารย์ปุ๊กนะคะ ที่ได้มีโอกาสให้เราได้รู้จักกัน แล้วก็ได้มีโอกาส สั่งสอนหรือว่า ให้โอกาสในการที่เรียนรู้ต่างๆ จากอาจารย์ในหลายอย่างเนาะทีเนี้ยลำดับต่อไปเนี่ยก็อยากจะแสดงความยินดีกับอาจารย์ปุ๊กนะคะ ที่จะได้มีโอกาสเหมือนกับ เราเรียกว่าพักผ่อนดีกว่าเนาะที่จะพักผ่อน ก็ขอให้อาจารย์ปุ๊กเนาะมีความสุขมากๆค่ะกับ การใช้ชีวิตในหลังการเกษียณนี้ขอให้มีความสุขในการไปเที่ยวนะคะ ไม่ว่าจะไปเที่ยวล่องเรือหรือว่าไปเที่ยวในสถานที่ต่างๆ ที่อาจารย์ชอบนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ